บนนะ ร้อยกว่าล้านองค์นี้ปิดสนิทนะครับไม่ได้โชว์นะครับอยู่ข้างบนนะครับ เนี่ยทองคำร้อยกว่าล้านส่วนทิศตะวันตกหันหน้าไปทางวัดป่าบ้านตาดนะครับใช้แม่พิมพ์เดิมหล่อที่โรงงานนะฮะอันนี้เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับองค์เท่ากันนะ องค์นี้เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์หล่อที่โรงงานใช้แม่พิมพ์เดิมนะครับ องค์นี้มูลค่าปีหกหนึ่งก็สองล้านนะครับ อันนี้เนื้อเงินนะครับสองล้านใช้แม่พิมพ์เดิมหล่อที่โรงงาน อ่าส่วนที่เหนือด้านนี้นะครับจะเป็นทองแดงแก่ทองคำนะครับเรียกว่าทองชมพูหรือพิงโกนะฮะอันนี้ใช้แม่พิมพ์เดิมหล่อที่โรงงานนะครับเป็นการผสมโลหะสองชนิดนะครับคือใช้ทองคำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ทองแดง สามสิบเปอร์เซ็นต์ องค์นี้มูลค่าสามสิบล้านนะครับ
บ่แอม
อันนี้ทองชมพูหรือพิงโกนะครับหันหน้าไปที่เหนือนะครับองค์นี้ใช้ทองคำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทองแดง สามสิบเปอร์เซ็นต์ องค์นี้มูลค่าสามสิบล้านนะปีหกหนึ่งนะครับ ทองชมพูไม่ใช่นาคครับนาคจะมีเงินด้วยนะอันนี้ไม่ได้มีเงินนะครับมีทองคำกับทองแดงนะครับอันนี้สามสิบล้านนะครับ ส่วนทิศใต้ด้านโน้นนะครับทิศใต้ด้านโน้นจะเป็นหยกใสนะซึ่งปกติพวกเราจะเห็นหยกเนี่ยเป็นสีเขียวๆหรือเขียวอ่อนๆอันนี้เราอยากได้ใสๆเราให้ประเทศจีนเขาหายเราไปจากประเทศแซมเบียพอเราได้หยกมาแล้วเราก็ส่งแบบให้ช่างจีนอันดับหนึ่งของประเทศมาแกะให้เป็นพิมพ์เท่ากันก็อยู่ทางทิศใต้นะครับองค์นี้ยี่สิบล้านนะ องค์นี้หยกใสนะครับใสปิ้งเลยครับมองจนทะลุเห็นสีไปตามพระองค์สร้างตรงนั้นเลยนะครับองค์นี้หยกใสจุยเจียยี่สิบล้านอยู่ทิศใต้นะฮะเป็นหยกใสที่เราให้จีนเขาหายเราได้จากประเทศแซมเบียนะครับ อันนี้ยี่สิบล้านครับ ถ่ายถ่ายทะลุองค์พระเลยเห็นสีแต่ละองค์ อ่ะสรุปก็คือ บุษบกองค์นี้นะครับเป็นทองคำแท้หนักทั้งหมดสิบแปดกิโลกว่านะครับส่วนยอดเจดีย์ที่เราเห็นสีทองทองบนนั้นเป็นทองคำทั้งหมดสองร้อยยี่สิบห้ากิโล ทิศตะวันออกมีรูปทองคำหนักห้าสิบกิโลครึ่งตะวันตกเนื้อเงินทิศเหนือที่โกทิศใต้จุยเจีย ที่น่าดีใจก็คือทองคำที่เขาถวายบูชาพระคุณหลวงตามามันเหลือยี่สิบห้ากิโล เราก็เลยหล่อเป็นทองคำแท่งนะครับมาถวายพระจุฬาภรณ์เข้าธนาคารแห่งประเทศไทยไปเมื่อวันที่ห้ามีนาคมยี่สิบห้ากิโล สถานที่แห่งนี้นะครับจะมีสามอาคารคือพิพิธภัณฑ์พระวิหารและก็เจดีย์ใครที่มาที่นี่นะครับมาแค่ดูความสวยงามมาถ่ายรูปกับพระวิหารเจดีย์ยิ้มสวยๆแล้วกลับบ้านเสียเวลาเสียโอกาส นะครับที่ไหนก็มีความสวยๆงามๆหัวใจสำคัญที่อยู่ที่พิพิธภัณฑ์หลวงตานะครับพิพิธภัณฑ์หลวงตาเป็นแสงเสียงนะครับแห่งเดียวประเทศไทยที่หลวงตาท่านต้องการผู้คนเป็นคนดีมากกว่าคนเก่งแต่ถ้ามึงเก่งด้วยดีด้วยโอเคสุดยอดถ้ามาที่นี่ไม่เจอผมเท่ากับดูถ่ายรูปไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าฟังผมด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูพิพิธภัณฑ์ด้วยถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งสามอาคารนี้โดยพระดำริของพระอินทราภรณ์ในฐานะที่ท่านเป็นลูกบุญธรรมหลวงตา ท่านมีความประสงค์อยากจะสร้างบูชาพระคุณหลวงตานะครับท่านก็ได้มากราบเรียนหลวงพ่ออินทวายสันตุสโกเจ้าวัดป่าคำน้อยใครรู้จักหลวงพ่ออินไหม ใครเคยเห็นบ้างรู้จักไหมโอเครู้จัก ประกาศหลวงปีถวายธรรมสโกเจ้าวัดป่าคำน้อยหลวงพ่อสุดใจธรรมตมโนอดีตเจ้าวัดป่าบ้านตาดศิษย์ศิษย์แล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยร่วมกันบริจาคบูชาพระคุณหลวงตานะครับสร้างตรงนี้ขึ้นมาใช้เงินไปแล้วตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท แต่ถ้าสมบูรณ์ที่สุดนะครับทุบประตูข้างหน้าด้วยถ้าเสร็จน่าจะถึง สองพัน ล้านนะครับ ส่วนการออกแบบตรงนี้ก็ออกแบบโดยพระองค์เจ้าสิริภาสุภาภรณ์นะครับโดยคณะอาจารย์จากศิลปากรแล้วก็บริษัทสยามรีโนเวทนะฮะตรงนี้ออกแบบเป็นศิลปะรัตนโกสินทร์นะฮะส่วนพระวิหารเป็นศิลปะล้านช้างเป้าหมายวัตถุประสงค์เนี่ยเราต้องการให้อยู่เกินพันปี ไม่เวอร์นะเรื่องจริงเพราะพระธาตุพนมเนี่ยคนโบราณสร้างไม่มีเสาเข็มอยู่เป็นพันปีตรงนี้วิศวกรสมัยใหม่ก็คำนวณระบบป้องกันแผ่นดินไหว หกจุดห้า ริกเตอร์และป้องกันฟ้าผ่าด้วยนะครับ ออกแบบตรงนี้แล้วก็เสาเข็มที่เราตอกลงไปข้างล่างนะครับทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ต้นลึก ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับเป็นเสาเข็มที่สั่งพิเศษซึ่งเสาเข็มทั่วไปที่สร้างตึกสร้างอะไรเนี่ยต้นละหมื่นเดียว แต่ของผมนี่ตอกตรงนี้นะครับต้นละ สองหมื่นสามพัน นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าทุกคนเข้าชมพิพิธภัณฑ์นะครับประตูเข้าอยู่ทางทิศใต้นะฮะประตูออกก็อยู่ทางทิศเหนือนะพอเราออกมาปั๊บเราก็มากราบพระประธานในพระวิหารนะครับทีนี้เมื่อเรากราบพระประธานในพระวิหารด้วยหน้ามันตะวันตกนะครับก็จะตรงกับพระเจดีย์นี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตรงไปที่จิตรกรรมหลวงตาและเชิงตะกอนหลวงตาที่หน้าศาลาวัดป่าบ้านตาดด้วย แล้วก็ตรงไปที่พุทธคยาประเทศอินเดียด้วยนะครับเป็นเส้นตรงโดยเรียงจากดาวเทียมความหมายคือกราบพระประธานกราบพระเจดีย์กราบหลวงตากราบพระเจ้าด้วยพร้อมกันเป็นเส้นตรงนะครับอันนี้ส่วนตัวผมนะเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่บังเอิญนะครับ เพราะว่าตอนที่เราจะสร้างตรงนี้เนี่ยทีมงานพวกเราก็ย้ายต้นไม้นะตรงนี้เป็นพันต้นพื้นที่เกือบห้าสิบไร่เราย้ายต้นไม้ออกด้านข้างนะครับด้านโน้นองค์หลวงปู่ลีนะครับลูกศิษย์หลวงตาเนี่ยท่านมาสร้างพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารไว้แล้วนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคลองส่งน้ำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาเราก็ได้ซื้อตรงนี้แหละพอเราซื้อที่เสร็จปั๊บถมที่เสร็จนะจะวางผังเนี่ยพระองค์เจ้าสิริภาท่านก็ทรงครองเองนะครับท่านขึ้นที่สูงนะครับแล้วก็ใช้เชิงตะกอนหลวงตาหน้าวัดเป็นศูนย์กลางเลนก็ลงพุทธคยา นะครับ แล้วผมบอกด้วยนะครับว่าตรงนี้เนี่ย เดิมในทีมเดิมเสร็จใหม่ๆทีมงานพวกผมเนี่ยเข้ามาตรวจสอบระบบเพื่อจะเปิดทำการนะถ้าเป็นแสงเสียงแห่งเดียวในประเทศไทยที่สมบูรณ์นะครับเราใช้ไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่าไฟเดือนหนึ่งนะครับ สามแสนห้าหมื่น